ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ทางรายการขอสนับสนุนให้ทุกท่านอยู่บ้าน และงดการเดินทางไปที่ต่างๆ แต่ในระหว่างนี้รายการขับชิมเที่ยวยังคงนำเสนอสถานที่กินที่เที่ยว ให้คุณผู้ชมเก็บไว้เป็นข้อมูลท่องเที่ยว หลังจากสถานการณ์คลี่คลายนะคะ
โห มันเข้มจริงอ่ะ ดูดิ
เป็นขนมจีบที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
นานไส้แบบแน่นมาก อธิบายไม่ถูกอ่ะ เวลาพูดถึงรสชาติขนมจีบ โห เนื้อแน่นมาก คุณผู้ชม
เค้กจะอร่อยมันต้องอ้วนนะครับจริงๆ
ขับชิมเที่ยว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขับชิมเที่ยวนะครับ รายการที่เด็ดที่กินแล้วก็ฟินที่เที่ยวครับ กับผมตุลภากรธนศรีวณิชชัยนะครับผมด้วยการใช้เส้นทางที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ ถึงที่หมายสบายๆไร้กังวลนะครับ กับทางพิเศษและรถไฟฟ้าครับสำหรับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับผมเพราะว่าผมจะพานะครับทุกคนนะครับไปร่วมกันย้อนบรรยากาศนะฮะเราจะไปคาเฟ่ที่แบบว่าสไตล์แบบวินเทจนะครับรอบกรุงเก่ากันนะครับผมเราจะพาทุกคนไปดื่มกาแฟจิบชาชิมขนมกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าร้านที่คัดมาแต่ละร้านวันนี้นะครับผมเป็นร้านเด็ดๆแล้วก็ความคลาสสิกของเขาเนี่ยยังอยู่ครบเลยครับผมที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเราต้องมีมาตรการการป้องกันตัวนะครับด้วยหน้ากากอนามัยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่พกเจลไว้สำหรับล้างมือด้วยนะครับผมเราไปหลายที่ครับฉะนั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
และวันนี้หนุ่มตุลก็มุ่งตรงมาที่แรกคือ Sarnies Bangkok ย่านเจริญกรุงค่ะ โดยใช้เส้นทางที่ช่วยประหยัดเวลา เริ่มจากใช้ทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอก จากด่านชิมพลี เข้าเชื่อมต่อทางพิเศษศรีรัช ขับไปทางป้ายบางโคลแล้วใช้ทางลงถนนสีลม เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสีลม เลี้ยวซ้ายที่แยกบางรัก เข้าสู่ถนนเจริญกรุง แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ขับไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงร้าน Sarnies Bangkok แล้วค่ะ Sarnies Bangkok ตึกเก่าที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ตั้งอยู่ภายในซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ร้านนี้ถือเป็นอีกหนึ่งร้านดังในสิงคโปร์ และได้ขยายสาขามาเปิดอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งถือเป็นสาขาที่สองในไทย โดยสาขาแรกอยู่ย่านสุขุมวิทค่ะ
ต้องบอกเลยว่าดูดีนะ ดูอินเตอร์มากนะครับสำหรับเมนูของที่ Sarnies Bangkok ที่นี่นะครับอ่ะเรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับเขามีชื่อว่าต้มยำ Egg Benedict นะครับผม อันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นมัฟฟินนะครับผม แล้วก็มีผักโขมผัดนะครับเป็น spinach ข้างบนเนี่ยจะ top ด้วย smoked salmon นะครับผม แล้วก็มีนี่เลยพระเอกของเรา Egg Benedict นะครับ เขาเรียกอะไรมันชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็ราดด้วยซอสต้มยำก็คือเผ็ดนิดนึง อร่อย มาต่อกันที่นี่ครับเขาบอกว่าจานนี้นะครับขายดีมาก ๆ เลย อันนี้นะครับชื่อว่า ซี บี แอนด์ เจ Brioche นะครับผม Brioche นี่ก็คือเป็นเหมือนขนมปังที่เป็น toast แล้วก็เหมือนมีไข่ด้วยนะครับเป็นส่วนประกอบ ซึ่งอันนี้นะครับความพิเศษก็คือเขาใช้ cashew butter นะครับก็คือเป็นเหมือนเป็นซอสที่ใช้มะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วข้างบนเนี่ยเป็นองุ่นอบนะครับ อุ้ยอันนี้ผมไม่เคยเจอ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งอีกทีนะครับ อร่อยมาก อืม มันแบบพอไข่มันโดนกับน้ำผึ้งแล้วเนี่ย แล้วมี butter ที่เป็นกลิ่นแบบ cashew เนี่ยมันโอ้โหมันหอมมากองุ่นข้างบนก็คือหวานนะครับ พอเข้าไปแล้วมันแบบอธิบายไม่ถูกต้องมาชิมนะครับ อร่อยมาก นี่ครับ อันนี้คือสิ่งที่พลาดไม่ได้อีกอันหนึ่งนะครับของที่นี่ นี่คือ a fucking good brownie นะครับ ขออนุญาตนะฮะชื่อเขาอย่างนี้จริงๆ แล้วก็ซึ่งของที่นี่เนี่ยเขาจะใช้ dark chocolate นะครับผม และด้านบนนะครับเขาจะมีการ top ด้วย sea salt เขาบอกว่ารสเค็มเนี่ยมันจะตัดกับรสของ dark choc ได้อย่างดีมาก เดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่า โห มันเค็มจริงๆอ่ะดูดิ ช็อกโกแลตแน่นๆนะครับ แล้วพอได้รสเค็มของ sea salt ไปเนี่ยมันตัดกันแล้วมันหอมจริง มาที่เครื่องดื่มครับผม Coconut Long Black นะครับ อันนี้เป็นเมนูที่แบบแปลกมาก นี่คือความพิเศษนะครับ เขาใช้เป็น coconut juice เป็นน้ำมะพร้าวนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ แปลกใหม่มาก มันจะหอมหลังจากที่กินเข้าไปประมาณ สาม วินะครับ มันจะเป็นกลิ่นของแบบกาแฟก่อน แล้วจากนั้นก็จะมีความหอมของของมะพร้าวเนี่ยตามมานะครับ
ไปต่อเลยค่ะกับร้านเก๋ๆ Buddha and Plows ย่านเมืองเก่าของกรุงเทพมหานคร ตลาดนางเลิ้ง จากร้าน Sarnies Bangkok เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเจริญกรุง จากนั้นเลี้ยวขวาที่แยกสี่พระยา เลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าสู่ถนนมหานคร ขับไปประมาณ สอง กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่ หนึ่ง แล้วเลี้ยวขวาที่แยกกษัตริย์ศึก เพื่อเข้าสู่ถนนกรุงเกษม ขับไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงร้าน Buddha and Plows แล้วค่ะ Buddha and Plows ซ่อนตัวอยู่ในตึกแถวโบราณ เรียงติดกัน หก ห้องย่านนางเลิ้ง อายุกว่า แปดสิบ ปี พร้อมพาคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศให้ได้ร่วมย้อนเวลาไปกับตึกแถวอันทรงคุณค่า ได้รับการ renovate เชื่อมต่อกันหมด สร้างเป็นคาเฟ่ด้านหน้าคือ Buddha and Plows และยังทำเป็น hotel เก๋ๆด้านหลัง ดังนั้นถ้าเห็นป้ายตัวอักษรกาลเวลาเฮาส์ที่อยู่เหนือประตูสีแดงสดก็เป็นอันว่ามาถูกที่แล้วล่ะค่ะ
อาหารเขาเนี่ยมาสไตล์แบบ European เลยนะครับผม นี่คือสปาเกตตี้อาราเบียต้านะครับผมชิมกันเลย อืมรสชาติเหมือนนั่งกินอยู่ที่ยุโรปนะที่สำคัญตรงปลายเนี่ยในความเผ็ดของพริกเนี่ยจะมีความหวานที่แทรกอยู่ด้วยนะครับผมพิซซ่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาสามารถแบ่งครึ่งได้นะครับเป็นพิซซ่า homemade นะครับจะมีเตาอยู่ด้านหลังคือถ้าใครมาที่ร้านเนี่ยแล้วเดินสำรวจดูนะครับจะมีครัวที่เขาบอกว่าแบบคือเปิดให้ดูเลยว่ามันมีการทำเป็น homemade จริงๆอันนี้ก็จะมีสองหน้าด้วยกันครับ หน้าแรกนะครับเป็นเซรามี่นะครับผม นี่ดูนะฮะ ด้วยความเป็น homemade เนี่ยก็ตัวแป้งนะครับมันจะมีความหนาไม่เหมือนที่อื่นครับเซรามี่ที่ใช้หอมนะครับแล้วก็ชีสที่ใช้เนี่ยต้องบอกเลยว่าครีมแล้วก็หอมมากๆเลย ตัวพาชูโต้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าที่มี Parma ham มีชีสมีมะเขือเทศนะครับแล้วก็โรยด้วย rocket นะครับ แฮมหอมมาก คือรสชาติเหมือนแบบ traditional อิตาเลียนเลยนะครับผมจานต่อมาของเรานะครับ เป็นแซลมอน Cobb salad นะครับผมตัวชูโรงคือแซลมอนเลยนะครับผมแล้วก็มีไข่นะครับมีมะเขือเทศมีอะโวคาโดนะครับมี นี่เป็นข้าวโพดแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นสลัดนั่นเองนะครับ มาจานเดียวเนี่ยคือแบบ เอาอยู่เลยนะอิ่มพลังงานแน่นนะครับมาที่เครื่องดื่มของร้านนะครับที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเครื่องดื่มเนี่ยหน้าตาคือแบบ photogenic มากนะครับการ presentation ของเขาเนี่ยถ่ายรูปแล้วแบบเข้ากับร้านด้วยนะครับอันนี้เป็น Black Mojito นะครับอันนี้ก็จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ที่อยู่กับโมฮิโต้นั่นเองนะครับ สดชื่นมากครับมีความเปรี้ยวความหวานและที่สำคัญเนี่ยพอเข้ากับช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยครับ เข้มนะฮะแล้วก็มันจะอยู่ในรสชาติอยู่ในปากนานขึ้นนะครับอร่อยมาก อันนี้เป็นชื่อว่า Vintage Passion นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะมันเป็น Passion Fruit นะครับผมอยู่กับตัวชานะฮะแล้วก็โซดาด้วยนะครับ อืม นี่คือ Passion Fruit แบบเต็มๆเขาให้มันเป็นลูกเลยนะฮะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนชาไทยแบบไม่ใส่นมนะครับผมแล้วก็พอใส่โซดาเข้าไปเนี่ยมันเลยออกมาเป็นเครื่องดื่มที่แบบสดชื่นมากๆนะครับ
ต้องบอกเลยว่าย่านเมืองเก่าของกรุงเทพมีร้านคาเฟ่สไตล์วินเทจเยอะมาก ที่ร้านซือเหมียวคาเฟ่ถนนเฟื่องนครก็เป็นอีกจุดเช็คอินของหลายๆคน ซึ่งการเดินทางจากร้าน Buddha and Plows ตลาดนางเลิ้งหนุ่มตูนใช้เส้นทางถนนกรุงเกษม มาเลี้ยวซ้ายที่แยกมัคควานเพื่อเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอก แล้วเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนหลานหลวง ออกจากวงเวียนใช้ถนนราชดำเนินกลาง จากนั้นเลี้ยวซ้ายที่แยกคอกวัวเข้าสู่ถนนตะนาว ขับไปประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ก็จะถึงร้านแล้วค่ะ ร้านหาไม่ยากนะคะ อยู่ถนนเฟื่องนคร ฝั่งตรงข้ามวัดราชบพิตรที่จอดรถก็จะเป็นแถวๆตรงข้ามหน้าร้าน คือฝั่งวัดราชบพิตรค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าใครมาร้านนี้นะครับสิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือการถ่ายรูปร่วมกับรถ Signature คันนี้เลยนะครับผมพอไปถ่ายรูปนะฮะแล้วยืนตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นมุมที่แบบว่าคลาสสิกบวกกับความร่วมสมัยนะครับเป็นกิมมิคของที่นี่นะครับ
Simiao Kafei ชื่อร้านแปลว่าร้านกาแฟข้างวัด เป็นคาเฟ่สไตล์จีนแมนดาริน แบบตะวันตกในยุคสมัยรัชกาลที่ สี่ ตกแต่งด้วยโทนสีและเฟอร์นิเจอร์ที่มีกลิ่นอาย oriental ส่วนจุดเด่นของร้านคงหนีไม่พ้นภาพสาวในชุดกี่เพ้าแดงที่สวยสง่าบนผนังผืนใหญ่ ถือเป็นอีกจุดเช็คอินของร้านเลยค่ะ
ต้องบอกวันนี้ตุลโชคดีมากๆนะครับมีโอกาสได้เจอเจ้าของร้าน Simiao Cafe แห่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีพี่นนท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุดเด่นของที่ร้านนะครับ นอกจากผมบอกว่าเข้ามาเราจะเห็นแบบเป็นประตูรูปทรงพระจันทร์ทรงโค้งอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาเราจะเห็นแบบการแต่งแบบว่าใช้สีแดงอะไรเงี้ยรวมถึงมีรูปวอลเพเปเนี่ยรูปผู้หญิงคนนี้นะครับผม
พวกเราขนานนามเธอว่าเจ้าแม่จางอะครับ
เจ้าแม่จาง
<laughs> ใช่ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเซตกาแฟนะครับไม่ใช่ชาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นกาแฟดริปครับเอ่อโดยที่เราใช้เมล็ดของเอธิโอเปียครับผมครับ
อืม อืม
taste note ของเขาก็จะออกเป็น fruity หน่อยครับ แล้วก็จะมีความหอมของดอกไม้ด้วยครับ
ครับ อืม เอธิโอเปียครับ <laughs> อธิบายไม่ถูก มี fruity อย่างที่พี่บอกครับ
ใช่ครับแล้วมันจะมีความฉ่ำอะครับในปากอะครับ
อันนี้เนี่ยไม่เคยลองเหมือนกัน ผมเพิ่งรู้ว่าที่นี่มีขนมแบบจีบ
ของที่นี่จะเด่นเป็นพิเศษในส่วนของเรื่องตัวเนื้อแป้งครับที่บางแล้วก็เอ่อไส้หมูสับที่จะออกแน่นแล้วก็เด้งครับซึ่งลูกค้าหลายท่านที่มาทานแล้วก็กรุณากลับไปรีวิวว่าเป็นขนมจีบที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ครับ นาน ไส้แบบแน่นมาก <laughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะเวลาพูดถึงรสชาติขนมจีบ <laughs> อร่อยมากครับพี่
ขอบคุณครับ
แต่วันนี้นะครับเรามีอีกเมนูหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าวันหนึ่งนะครับเขามีจำกัดนะครับเพียงแค่ไม่ถึงสิบชิ้นเท่านั้นนะครับผมนี่ฮะอยู่บนโต๊ะผมนะฮะหน้าตาแปลกมากๆเลยอันนี้คืออะไรครับพี่
เออเราเรียกเขาว่าปังจีบครับปังจีบใช่ครับปังจีบด้านในเป็นไส้
ปังจีบ
white sauce แบบคาโบนาร่าครับคือชีสมีชีสแล้วก็มีแฮมครับผมครับตัวนี้เราเสิร์ฟเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์วันละแปดชิ้นเท่านั้นครับ
อืม ครับลองกันหน่อยฮะ
เชิญครับ
เหมือนกินอาหารฝรั่งอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ โอ้อร่อยมากมาเรามาตบท้ายกันด้วยอันนี้ดีกว่า
Honey Lemon Ginger ครับตามส่วนประกอบของเครื่องดื่มนี้เลยครับโดยที่ว่าเราฝานเลมอนเนี่ยนะครับแช่ในโหลปิดที่บรรจุด้วยน้ำผึ้งแท้นะครับเพราะฉะนั้นรสชาติของมันก็จะออกหวานเปรี้ยวแล้วก็สดชื่นครับโดยที่ว่าเราสามารถดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ทานเนื้อของเลมอนได้เลยครับ
อืม โอ้อันนี้คือเคี้ยวไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
สดชื่นครับ คือเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนะ
ถูกต้องครับ
อืม
และมีความซ่าของตัวโซดาด้วย
แล้วก็ร้านนี้เปิดปิดเวลาเป็นยังไงบ้างครับพี่นนท์
เอ่อวันธรรมดาครับเราเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นครับเสาร์อาทิตย์เราเปิดแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นครับเราหยุดวันจันทร์ครับ
อืม วันนี้ขอบคุณพี่นนท์มากนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับตุลขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยังไงต้องลองครับกับ SimiaoKafei ครับ
เดินทางมาอีกสักหน่อยในย่านเมืองเก่าพิกัดแถวท่าเตียนคือร้านฮาเตียนคาเฟ่ซึ่งการเดินทางจากร้าน SimiaoKafei ใช้เส้นทางถนนเฟื่องนครเข้าสู่ถนนเจริญกรุงพอถึงวงเวียนให้ขับตรงต่อไปที่ถนนท้ายวังจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหาราชขับไปประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงร้านฮาเตียนคาเฟ่ซึ่งจอดรถได้ที่ลานจอดวัดโพค่ะ ที่มาของชื่อร้านมาจากคำว่าฮาเตียนซึ่งเป็นเมืองในประเทศเวียดนามในสมัยก่อนแถวนี้เคยเป็นที่อยู่ของชาวยวนที่อพยพมาไทยตั้งรกรากในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นและชาวยวนเขาเรียกชื่อแถวนี้ว่าฮาเตียนแล้วเรียกเรียกกันมาติดปากและเพี้ยนมาเป็นท่าเตียนในที่สุดซึ่งเจ้าของร้านได้นำตึกแถวเก่ามาตกแต่งใหม่ด้วยเฟอร์นิเจอร์และของประดับ antique จนได้บรรยากาศเก่าคลาสสิกค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่เบิร์ดครับสวัสดีครับพี่เบิร์ด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ดีใจมากนะครับ ร้านสวยมากเลยอะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าดูเป็นความคลาสสิกนะฮะแล้วแรงบันดาลใจในการตกแต่งร้านเนี่ย
ครับ
อันนี้มีเขาเรียกอะไรมี inspiration อะไรบ้างครับในการที่ทำออกมาเป็นแบบมีสัตว์สตาฟมีความแบบคลาสสิก
ครับ คือผมเนี่ยเริ่มจากผมสะสม antique ก่อน
อืมครับ
เราเก็บของเยอะมากแล้วของที่เก็บอยู่เนี่ยมันไม่ได้เห็นใครมา
อืมไม่ได้มีมา display มีใครมาใช้อืม
นั่งใช้เลยไม่เห็นมีใครมาชื่นชมดีกว่าเรามานั่งเก็บแล้วก็กองไว้ที่ห้องแล้วมันก็
ครับ
เสียเปล่าประโยชน์ก็ก็เลยเริ่มเป็นแรงบันดาลใจในการทำร้านกาแฟ
ครับ มาถึงนี่เลยฮะ เด็ดไม่แพ้กันนะครับ
อันนี้เป็นลาเต้กุหลาบฮะ
ลาเต้กุหลาบอะครับ
ใช่ครับก็คือผมเอาชากุหลาบนะฮะไป
นี่
infuse กับนมคือการที่ทำให้นมมีกลิ่นกุหลาบ
อ่า
แทนที่จะใช้ไซรัปที่เป็นรสกุหลาบ
อุ้ยหอมมาก เฮ้ยเป็นรสเป็นเป็นกลิ่นที่แปลกมากเพราะว่ากินลาเต้เราพอผสมกับกุหลาบเราไม่เคยได้ taste นี้เลยอะครับแล้วมัน มันเข้ากันนะ มากันที่เค้กครับ
ที่ร้านก็จะเน้นผลไม้เป็นท็อปปิ้งข้างบนนะฮะก็อย่างอันนี้เป็นเค้กแครอทอันนี้ผมใช้
ครับ
วิธีการให้เขาขูดเป็นเส้นเพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปเนี่ยมันมีแครอทอยู่ข้างในเต็มไปหมด
อ่า
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้ถั่วผมก็จะมีแค่ลูกเกด
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนครีมชีสข้างบนเนี่ยผมให้เขาใส่ น้ำผึ้งกับเลมอนลงไป
โหเนื้อแน่นมาก คุณผู้ชม
เค้กจะอร่อยมันต้องอ้วนนะครับจริงๆ <laughs> พรุ่งนี้ค่อยลดครับทานไปก่อน
<laughs> หอมมากครับ ตัวเนื้อเค้กเองเนี่ยก็มีความแน่นแล้วก็หอมลูกเกดนะครับ ส่วนครีมเนี่ยพอเป็นครีมหนาๆติดๆแล้วก็มีแบบเป็นบลูเบอร์รี่ด้วยเป็นน้ำผึ้งด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือหอมหวานมาก นี่ของโปรดผมเลยนะครับเนี่ย
ข้างล่างจะเป็นช็อกโกแลตมอคค่าครับผมแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแมคคาเดเมียแล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลมันจะไม่ได้หวานแบบหวานเลยจะจะมีความความเค็มนิดนึงใช่ครับ
ซอสคาราเมล อ่า ความเค็มด้วยใช่ไหมครับตัด เขาไม่เสียดายแมคคาเดเมียเลยเขาให้มาแบบแน่นๆเต็มๆหอมกาแฟหอมช็อกโกแลตด้วยแล้วก็ข้างบนคาราเมลอะครับผม
ใช้ได้ไหมครับ ใช่ครับ
มันเข้ากันอยู่แล้วแล้วถั่วแมคคาเดเมียเขามันแล้วก็ใหญ่ครับสุดท้าย
เป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับก็คือเราท็อปปิ้งด้วยด้วยบราวนี่ข้างบนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ หอมมันความ dark ด้วยนะครับ
อร่อยไหมฮะ
เข้าใจแล้วที่บอกว่าที่นี่มีเน้นเบอร์รี่ด้วยอร่อยมากครับ
ครับที่ร้านจะเปิดทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหกโมงนะฮะในวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดถึงแค่หกโมงแต่ว่า
เปิดทุกวัน ครับ
ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเพิ่มเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงคือปิดหนึ่งทุ่ม
ครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้แน่นมากๆเลยขอบคุณนะคร
ได้เลยครับ ครับผมยินดีคัรับขอบคุณมากครับ
บ ผมขอสรุปเส้นทางการเดินทางในวันนี้อีกครั้งนะครับโดยการเดินทางมาที่ Sarnies Bangkok ย่านเจริญกรุงผมใช้เส้นทางทางพิเศษศรีรัชจากด่านฉิมพลีเข้าเชื่อมต่อทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอกตัดเข้าทางพิเศษศรีรัชขับไปทางป้ายบางโคล่แล้วใช้ทางลงถนนสีลมเลี้ยวขวาเข้าถนนสีลมจากนั้นเลี้ยวซ้ายที่แยกบางรักครับเข้าสู่ถนนเจริญกรุงแล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ ขับไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงร้าน Sarnies Bangkok แล้วครับ ส่วนการมาที่ร้าน Buddha and Pals ย่านเมืองเก่ากรุงเทพจากตลาดนางเลิ้งจากร้าน Sarnies Bangkok ซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเจริญกรุงจากนั้นเลี้ยวขวาที่แยกสี่พระยา แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าสู่ถนนมหานครครับขับไปประมาณ สอง กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่หนึ่งแล้วเลี้ยวขวาที่แยกกษัตริย์ศึกเพื่อเข้าสู่ถนนกรุงเกษมขับไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็จะถึงร้าน Buddha and Pals ครับ สำหรับการมาที่ร้าน SimiaoKafei ถนนเฟื่องนครนะครับเดินทางจากร้าน Buddha and Pals ตลาดนางเลิ้งผมใช้เส้นทางถนนกรุงเกษมมาเลี้ยวซ้ายที่แยกมัฆวานเพื่อเข้าสู่ถนนราชดำเนินนอกครับแล้วเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนหลานหลวงออกจากวงเวียนใช้ถนนราชดำเนินกลางแล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกคอกวัวเข้าสู่ถนนตะนาวครับขับไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงร้านแล้วครับ และที่สุดท้ายร้านฮาเตียนคาเฟ่ซึ่งการเดินทางจากร้าน SimiaoKafei ผมใช้เส้นทางถนนเฟื่องนครเข้าสู่ถนนเจริญกรุงพอถึงวงเวียนให้ขับตรงต่อไปที่ถนนท้ายวังครับจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหาราชขับตรงไปประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงร้านฮาเตียนคาเฟ่ครับ เป็นไงครับ เป็นวิวการจบวันที่สวยงามมาก ๆ เลยนะครับผมวันนี้เป็นไงถูกใจไหมสำหรับสี่ร้านที่ผมพาไปครับผมส่วนเทปหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวไปชิมที่ไหนอีกไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใน Facebook Page ขับชิมเที่ยวของเราด้วยนะครับ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลอีกเยอะเลย รวมถึงใน YouTube ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยขับชิมเที่ยวนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่วงนี้นะครับยังไงฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงนะครับยังไงต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับผม take care นะครับแล้วเจอกันครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ